ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับทุกคน <coughs> คลิปนี้อาจจะเป็นอัดโดยใช้กล้องหลังนะครับ ก็จะมาบอกทุกคนว่า โทรศัพท์ผม เครื่องเนี้ย เครื่องเนี้ย เครื่องที่ผมเอาไว้ใช้ อะไรอะ เอาไว้ใช้ทำคลิปทุกๆวัน ทุกๆวันเนี่ย เครื่องเนี้ย เครื่องเนี้ย มีปัญหาครับ ก็คือตื่นเช้ามาใช่ไหม ผมจะไปปรับ ดี พี ไอ เพื่อที่จะไปอัดคลิป แล้วไปลง YouTube ต่อ การที่ปรับ ดี พี ไอ ทำให้มัน มัน มันทำให้เครื่องลื่นขึ้นครับทุกคน ผมจะได้อัดคลิปได้ง่ายๆ แล้วคลิปจะได้ออกมาเป็นประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แล้วคราวนี้ผมไปปรับใช่ปะ แล้วเผลอเลยเนี้ย อะไรอะ แล้วจากที่ว่าจะไปลบตัวเลขออกแล้วใส่ตัวเลขใหม่ ผมไปกดเพิ่มไม่ทั้งคน ไปกดเพิ่มแล้วผมก็กดตกลงเข้าไปอีก กลายเป็น สี่พัน กว่าๆ คราวนี้เครื่องมันเลย overload ผมเลยต้องล้างใหม่หมด พอล้างใหม่หมดก็คราวนี้ไอ้เครื่องเนี้ยมันเครื่องมือสองเป็นของเสี่ยวมี ซึ่งมันติดหนี้ให้เขา ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น มันเป็นของใคร มัน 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 มันเป็นรหัสอะไรนะฮะ แล้วก็ไอ้ ไอ้คนที่เป็นเจ้าของมือหนึ่งเขาก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะฮะ ก็น่า น่าจะทิ้งเบอร์ไปแล้วแหละ ผมก็เป็น เพื่อนของย่าเป็นป้านะครับผม เขาก็ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ ก็ รอให้มีตังค์แล้วกัน แล้วผมค่อยไปซ่อมเครื่องนี้นะครับ ก็ต้องเก็บตังค์อีกยาวเลย ก็ส่วนเครื่องที่ใช้อัดอยู่นี่เป็นเครื่องของย่าผมนะครับ ซึ่ง ยังไงเดี๋ยว แบบ ของย่าผมนะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรอะแบบการส่งอะไร Supercell ไอ ดี แบบไอแบบเนี้ย ส่งทาง Gmail มันจะมีปัญหาหน่อยนะฮะ ก็แบบไม่รู้จะทำยังไงดีนะ มันจะมีปัญหาซึ่ง บ่อยมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะเข้า Brawl Stars ได้อีกไหม ถ้าเข้าไม่ได้ก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะถ้าเข้าไม่ได้อะ ก็คงไม่ได้อัดคลิป <sighs> เกินไป อาร์ วี ผมยังเข้าไม่ได้เลย รหัส รหัสเฟซก็มีปัญหาเข้าไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่มาบอกไว้นะครับ ก็ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ